ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีแม่สาวน้อยเด้อครับเด้อนะครับ มีแม่สาวน้อยนะครับ เอาสีเจ้าๆ จักหน่อยนะครับ วิทย์ภูเขียวก็นะครับ ก็สิให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อยครับผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจกันครับผมนะครับ ขาทกหางดอกก็บ่มีดอกครับผมนะครับ ขาทกหางดอกก็บ่มีนะครับ อายุประมาณปีกว่าครับผมนะครับ ปีกว่า ผู้ใดหาควายเกรดนี้ราคานี้ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเด้อนะครับ ปีกว่า ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับ อยู่ที่นะครับ 22 23 ครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็บ่นิ่งปานใดนะครับ ก็บวกลบเอาครับผมนะครับ บวกลบเอา 22 23 นะครับ ความสูง 122 23 ครับผมนะครับ ส่วนราคานะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิตั้งไว้ว่านะครับ 60,000 นะครับ 60,000 นะครับ ก็สามารถต่อรองกันได้ครับผมนะครับ ควายโตจั่งซี้ เนื้อหนังจั่งซี้ครับผมนะครับ หางดกนะครับ ล่ามดีครับผมนะครับ หางลึกยาวงามดีครับผมนะครับ งามดีนะครับ เป็นควายเนื้อหนังดีนะครับเด้อนะครับ ควายเนื้อหนังดีนะครับ เป็นควายเนื้อหนังดี นี่ครับผมนะครับ ผู้ใดสนใจในสินค้าก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 0956491180 ครับผมนะครับ เป็นเล็บเป็นหยังก็ดีครับผมนะครับ บ่มีตำหนินะครับ เป็นเล็บก็ดีครับผมนะครับ เบิ่งหน้าเขา เบิ่งรูปร่างหน้าตาครับผมนะครับ ผู้ใดเกี่ยวข้าวออกแล้วใหม่ๆ ครับผมนะครับ หางัวควายไปเลี้ยง บ่มีควายน้อยไปเลี้ยงก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเด้อนะครับ ควายเนื้อหนังดีครับผมนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากแหน่เด้อครับเด้อนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยนะครับ แม่สาวน้อยงามๆ นะครับ เขาบ่ทันได้อาบน้ำนะครับ อาบน้ำสิเกลี้ยงปุ้ยลุยกว่านี้อยู่ครับผมนะครับ นอนตมนอนหยังนอนขี้ฝุ่นขี้หยังนะครับ ตื่นขึ้นมาวิทย์ภูเขียวก็มาถ่ายโลดครับผมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอ้ย ขอบคุณหัวหน้าก่อน โอ้ย สิได้ขายเด้อปูเอ้ย นี่หัวหน้าเราได้เด้อ คือบ่มาเก่งๆ ที่ละหือจังได๋ โอ้ย สิได้ขายอยู่ดอกหัวหน้า
คันมันลงล่างน้ำน่ะเบิ่งดีๆ แล้วงามๆ นะ